ครับผม ครับผมเจอกันนะครับผมหล่อมากครับประสาน เอ้ยหมอหยองเลย
ส่งสลิป ส่งบัญชีมา
<laughs> เออติเอาเดี๋ยวเบอร์พิมพ์หยองก่อนสนะ ทำอะไรติ นี่ครับผมเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผมนี่พาพี่น้องยางเราบรรยากาศจักก่อน นี่พี่น้องอันนี้บรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับผม วัดใหม่หนองบัวรีนะจ๊ะบ้านขนากบอกพี่น้องบ้านเบอร์เอิญถึกบอกพี่น้องบ้านขนากตำบลชุมพวงอำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมาโคราชเมืองยาโมเด้อพี่น้องเด้อขึ้นนี่นะครับผมพี่น้องบ้านไกลเรือนเคียง พี่น้อง FC แฟนข่าวแฟนเพลงหมอลำเสียงวิหคโนโพสกรครับผมคืนนี้ อย่าลืมเดินทางมาให้แรงเชียร์แรงใจกับลูกหลานหมอลำเสียงวิหคโนโพสกร กันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อคืนนี้หน้างานชมฟรีซอดแจ้งนะจ๊ะส่วนพี่น้องหลายคนนะครับผมถามมาว่าเรื่องอีหยังเนาะต้องติดตามตอนเศร้าเสียงส่วนหัวหน้านกกันละกันเด้อ ตอนนี้มีพระเอกหน่อยเฮ้าพี่น้องอยู่ที่บูธบองตอนะจ๊ะออกไปขายบองตอแล้วแล้วก็จะมีบูธเครื่องดื่มโชลังโอทีด้วยแล้วก็สบู่อาบน้ำฟอเล่ขึ้นนี่นะครับผมมีโปรโมชั่นมาจับมาแจกพี่น้องพร้อม มากันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อมาหนางานนะครับผมส่วนพี่น้องผู้ใดที่มาบ่หอจอมาถึงนะครับผมไม่ต้องเสียใจเด้อ มีไลฟ์สดกลุ่มปิดในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับผมบัตรราคา128 บาทรับชมไลฟ์กลุ่มปิดพรุ่งนี้นะจ๊ะมือเข้าไปอยู่สตึกบุรีรัมย์บ่ไก่ไปได้พี่น้อง เมื่อคืนนี้ล่ำเลือง แม่ยารับบ่ได้ลูกสายเป็นกระเทยพี่น้องมือนี้อวยมาพี่น้องทางชุมพวง บ่ไก่บ่ไก่ไปได้นะครับผมน่าจะรับเมืองง่ามตายพี่น้องเด้อเจ้าในก็รอติดตามกันแล้วกันครับผม ไปทาง FC หนาวที่นะครับครับผม ตอนนี้พี่น้องห้องกำลังเข้ามาได้พี่น้อง กำลังเดินเข้ามาเรื่อยนะครับผมกำลังมา มองอยู่มองนางพี่น้องมาก็ประกันนอนถ่ายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศหลังห้านกันแล้วกันนะครับผม บรรยากาศด้านหลังเวที พื้นที่ก็บ่ค่อยแคบไปได้พี่น้องแต่ว่ากะแล่นสวนกันก็ได้อยู่นิดนึงพี่น้อง เป็นกำลังใจทีมงานหมอลำเสียทุกคนขอบพระคุณนะครับผมขอบพระคุณความมาความเพลงจากพี่จากน้องครับผมค่าบัตรเท่าไหร่จ้างานฟรีนะครับ มื้อนี้งานฟรีเด้อพี่น้องเด้อ งานฟรีนะครับผมอากาศก็เริ่มร้อนแล้วพี่น้อง อากาศช่วงนี้เริ่มร้อนมากเลยนะครับผมพี่น้องถ้าบ้านกับเบิ้งแง่ง สุขภาพเจ้าของเด้อเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่พี่น้องสลับซับเปลี่ยนกันไปเดี๋ยวบ่สบายนะครับผมมาล่ำกับป่วยออดออดแอดอยู่พี่น้องกระดูเนี่ยกันไปเด้อพี่น้องเด้อ คนเยอะมากใช่ครับผมสวัสดีพ่ออลิสนะครับผมสวัสดีพ่ออลิสด้วยนะครับผมตอนนั้นไปงานใหม่ เบียดดังมากเลยกับก่อนครับผมนี่แหละพี่น้องอันนี้ทางครัวเฮาเนาะทางครัวได้ยังกินเนาะอันนี้นางเอกหน่อยเฮาพี่น้องได้ยังกินเนาะจ้า
เอ้ยนางเอก180
นางเอกร้อยโลเขาบอกให้จะจบ
นางเอกหน่อยแล้วโลกอ๋อว่าท่านได้จบติ เอาว่าสติแนะนำตัวเนี่ยครับผม
อย่าเบิ่งสภาพลาย
ฮะ พระเอกอันนี้พระเอกหน่อยเด้อพี่น้อง
พระเอกน้อย150
พระเอกหน่อย150 โลอันนี้เลยนางเอกยังเนี่ยนางเอกหน่อยยัง
100 โล
นางเอกหน่อย100 โลอ๋อ
เป็น250 โล
250 โล
ตลาดเอ้ยรถบัสบ่อยากรับลากับสองคนขึ้นรถบัส
เป็นยังวางสั่น
มันอ้างเพิ่นแหม่
วบ่นี่
สองคนคืนนี่ทั้งหาคนหมดได้ล่ะ
มีนี่
ทีน่ะนะ
หาจังไหนอีพ่อกับพ่อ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 เนาะหกคนซะเนาะ
เอา
อ้าวโอ้
เฮ้ยเนาะ
พ่อบ่กล้าไปขึ้นรถบัสน้ำเพิ่นพ่อย่านมันเบียดเพิ่นพ่อ
เออ
จะเป็นอีก
เออ
ถ้าเป็นเฮาสามคนขึ้นนั่งของท้ายรถบัสนี่เดียงพอ
แมนเดียงเลยครับรถ้บัส
โอ
ยก
ยกล้อ
ยกล้อติโอ้นี่
ล้อ
อ้าวอยู่ในเต็นท์กับอยากบอกน้ำมูลน่ะก็ได้
อวอ
ว่า
อีเบียเลย
วาย
จะขับว่าบอกพวกคนเนาะ
เออ
อยู่นี่ใน เอามาตัวแตกตัวแตนไปเด้อน้องเลย
เออ
น้องกับน้องจะซื้อด้วย
เออ
ทางคนนี้เด้อ
เออ
ที่ไหนที่น้องกับน้องจะซื้อ
อันกำลังสิไปหาวิธีปีนกำแพงแบบของยูรถอยู่นี่
ปีนไปเลยสิจ้า ปีนไปเลย
แล้วมอราชอนอีกว่าแมนบอกอย่างนี้มา
เพิ่นบ่ว่าดอกเพิ่นนอนหลับแล้ว
ไหน
ขางกระแพงนั่นน่ะ
ไว้กำแพงนอนหลับ
เพิ่นนอนหลับแล้ว
ว่าสั่น
อ้าวปลุกเพิ่นเบิ่งใส่มันนั่นๆๆๆ
ว่าสั่น
ว่ามันโยโย่
บ่
ก็เพิ่งว่าใส่มัน
เต
แจ๊ ไม่อยู่ประจำดอกก็ได้วางที่ดอก
เออ
ไม่ได้อยู่ประจำดอกก็ได้วางที่ดอก นี่จะไม่เอาอ่ะ
เออเดี๋ยวพี่น้องย่างรอเบิ่งครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับผมด้านหลังมาที่ อันนี้น้องหมูหยองจิราพรนะจ๊ะ ทักทายพี่น้องท่าบันนะลูก
อ๋อกำลัง
จ้า
อย่าลืมนะพรุ่งนี้มีไลฟ์สดที่
ครับผม ครับ
พ่วงนะคะกับให้กำลังใจ
จ้า มากันเยอะนะจ้าแต่ในคนมาเบิ่งเบิร์นนาคารินเต็มหนาหานแล้ว FC เบิร์นนาคารินแมน อ้าวนี่กับพระเอกหน่อยเฮ้าพี่น้อง พระเอกแม็กนวพลนะจ๊ะกินเขาไปครับ ผมอาทักทายพี่น้องทางบ้านนะครับผม พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ แต่ว่ามื้อนี้ขายบัตรแล้วเด้ บัตร128 บาทครับ ครับผม สตึก บุรีรัมย์บ่ไก่ปะได ครับผม ครับผมเจอกันนะครับ แอมมี่เวิร์ดแพรกุ้งหามโรงพยาบาลด่วนปะนะปะนะ อีกนิดนึงได้ปั๊มเลยครับผมแล้วก็ได้เสียบคอจะตื่นก่อน เกือบแล้วพี่น้องเกือบหลับแต่กลับมาได้นะครับผมขึ้นนี่นะครับผมเต็มที่แน่นอนบนเวทีนะครับผม เจอกันนะครับผมครับผมอะไรพี่น้องเพลงแม็กนวพลเฮาพี่น้อง อันนี้นะพี่น้องอันนี้จะเป็นเต็นท์ศิลปินนะครับผมเป็นเต็นท์ศิลปินพี่น้องแล้วก็จะเป็นเต็นท์ costume อันนี้เป็นเต็นท์ costume นะครับผมพี่น้องคนกับบ้ากะงามงามพี่น้องบ่ได้อวยหรอกแต่ว่าหังเลือดแห้งเด้อ นี่พี่น้อง พาไปดูพี่อาไอหน่อยสวัสดีลูกชายสวัสดีแม่ครับผมอีละหน่อยกำลังเตรียมตัวแต่งหน้าอยู่ด้วยครับผมจะขึ้นโชว์บนเวทีใหญ่นะครับผมนี่พี่น้องเต้นคอตูมเฮา วันนี้มีกลุ่มปิดไหมคะกลุ่มปิดมีพรุ่งนี้นะครับผมไหลกลุ่มปิดมืออื่นอันนี้กับพระเอกหน่อยเฮา น้องเว็บทักทายพี่น้องทางบ้านนะคร
สัวัสดีแม่ๆทุกคนนะครับเด้อั
บผม คร บผมมา
สวัสดีแม่ๆทั้งบ้านนะครับ ทุกคนนะครับ
ครับกินข้าวไปเนาะครับ
เห็นแล้วครับ
เอาเอิญพี่น้องเขากลุ่มแน่มือไล่สด
เอามือมีไรสดป่ะครับ
มือวิไลสดคร
มือมีไรสดเด้อัแม่ๆเด้ออย่าลืมซื้อบัตรเข้ากลุ่มนะครับ
บ ครับ
ลิงก์ด้านล่างได้เลย
ครับผมจิ้มเลยเด้อครับ
ครับอย่าลืมซื้อบัตรเข้ากลุ่มให้กำลังใจด้วยครับ
ครับผมเจอกันนะครับผม สวัสดีจ้าลูกเบิร์ดสวัสดีครับผมสวัสดีอีพอยแม่ทางบ้านสุขุสุขคนเด้อทักทายพี่น้องสุบองสุบอลกันแล้วกันครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของเต้นพระพี่น้อง เต้นพระเอ้าแล้วก็รถบาทน้องอายขึ้นตอนไหนครับอีลาน้อยคือหลังตลกนะครับผมประมาณ4 ทุ่ม 5 ทุ่มพี่น้องนี่พี่น้องอันนี้จะไปเต็นท์รวมนะครับผมอยู่กันแบบครอบครัวพี่น้องอยู่กันแบบอบอุ่นแห้งพี่น้องหลังงานเรากับมีหมองยางอยู่พี่น้องกระบอกแคบปะใดนะครับผมสวัสดีจ้าลูกชายแม็กปังปังขอบพระคุณครับผม อันนี้บรรยากาศหลังหานเฮาพี่น้อง บรรยากาศด้านหลังเวทีนะครับผม ถ้านี่ก็จะเป็นเต็นท์ร่วมพี่น้องนี่จะเป็นเต็นท์รวมถ้าบวกกับเป็นเต็นท์ศิลปินนี่พี่น้องอันนี้เป็นเต็นท์รวมของพี่พี่แดนเซอร์นะครับผมกำลังแต่งหน้าแต่งตาอยู่พี่น้อง กำลังขึ้นแต่งหน้านะครับผมขึ้นหน้าขึ้นตาลองมาข้อมูลข้อมูลพี่น้องชุมพวงขึ้นนี่นะครับผมเอาพี่น้องอย่าลืมกดลิงก์เด้อ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับผมบัตรกุ้มเปียราคา128 บาทพี่น้อง
มาทั้งผัวทั้งเมียเอาโลด รอมาทายมาแต่ผู้เดียวกับอะไร
รู้มาอย่าง
ย่างตามกันมาอย่างบุ
ย่างไกลมากก็เลยเห็น
บ่ได้แมนดอก เขาว่ามากับมาทั้งผัวทั้งเมีย ก็มาบอกต่อ
บอกไปก่อนทางอื่นก่อน
มึงจะมาคืนมึงจะมาเอาวันไหน จะฝากอีกนานไหม มึงจะฝากกูอีกโดนบ่
ดีพี่น้อง อันนี้น้องตุลานะครับผมมาจากเสียงอีสาน